สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าค่าไฟแพงนะคะฮีเตอร์ตัวเก่า ทีนี้เนี่ยเราก็เลยบอกเจ้าของเขานะคะ เจ้าของก็เลยจัดการที่ซื้อฮีเตอร์ตัวใหม่ให้เรานะคะ อันนี้เป็นที่ทำความร้อนเพื่อนๆค่ะ เชฟทอมก็ถอดตัวเก่าออกนะคะ ซึ่งภายในการทำงานของมันเนี่ย มันก็จะมี brick อันนี้นะ เพื่อนๆให้ดูนี่ เชฟทอมจัดการเปลี่ยนเองนะคะเห็นไหมว่าแผงเหล็กตัวนี้มันเป็นทำความร้อนนะคะ มันจะทำให้อิฐร้อนเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยความร้อนออกมานะ
And then the brick will release the heat.
แล้วบริกนะคะ หรือว่าอิฐเนี่ยมันจะปล่อยความร้อนออกมาเพื่อนๆค่ะ
So
เห็นไหม ตัวเนี้ย แต่เราถอดปลั๊กออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการใส่
yeah, you know.
แล้วจุดเด่นของอันนี้คือมันสามารถที่จะcontrol ได้กับ Wi-Fi นะเพื่อนๆ Can control from your phone นะคะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่เราเจอค่าไฟมหาโหดไป กับฮีเตอร์รุ่นเก่าก็เลยจัดการเปลี่ยนฮีเตอร์รุ่นใหม่นะคะ เจ้าของพอทราบปุ๊บเขาก็สั่งให้เปลี่ยนเลยนะตัวนี้มันเล็กกว่าตัวเก่าเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเชฟทอมก็จะทำนะคะที่คุมปิดปุ๊บวันนี้ทำหลายอย่างเลยค่ะทำตู้ใส่นู่นนะคะ ตู้ใส่พวก shower gel พวกอะไรในห้องน้ำนะคะ ที่มีบานพับด้วย
Bricks in.
หิมะเริ่มตกแล้วที่เรา snowing outside ข้างนอกฝนหิมะตกเพื่อนๆจ๋านี่บริกมาอีกแล้ว มันหนักมากเพื่อนๆ ฉันจะยกให้ดูควายโอ้หนักมาก หนักมากๆ very heavy
Oh, yeah.
หนักมากๆเพื่อนๆ หิมะเริ่มตกอย่างแรงนะคะข้างนอกท่านผู้ชม และระหว่างนี้เราก็ซักผ้าไปด้วยนะคะ ได้ยินเสียง washing machine ไหม ดูวิธีการใส่นะคะ นี่คือเครื่องทำความร้อนนะคะในอังกฤษ ที่เราใช้กัน ในประเทศเมืองหนาวนะคะ You need anything?
No. No.
เห็นไหมคะ นี่ มี Wi-Fi ด้วยตรงนี้นะคะ นี่เรายังไม่ได้เปิดนะเพื่อนๆ นะคะ ให้ดูคร่าวๆก่อน เราถอดชั้นออกนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีนี่ด้วยนะคะทำอันนี้เป็นที่ปิดไอห้องน้ำนะคะ ตัวที่เป็นชั้นใส่ของเป็นตู้ เชฟทอมทำเป็นตู้ปิดตู้เปิด อันนี้คือยังไม่แห้งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทาด้วยสีน้ำมันนะคะ oil base นะ เป็นสีที่เราเหลือนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันในห้องน้ำเห็นไหมว้าว look nice baby นี่นะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมี ตัวบานปิดนะคะสองบานประตูปิด เราทาสีใหม่หมดเลยอีกนะคะ แล้วนั่นก็ซีลค่ะซีลทุกอย่างเลยเชฟทอมซีลหมด ซีลซิลิโคนนะคะ ก็จะเป็นชั้นวาง พวก สบู่นะคะยาสระผมนู่นนี่นั่นของใช้กระจุกกระจิกนะคะก็เหมือนคล้ายๆกับตู้ยานะจ๊ะ <laughs> Look nice baby นี่ค่ะทำกับข้าวรอเมีย อันนี้เป็นเนื้อแกะบด <laughs> วันนี้สามีทำกับข้าวนะคะอาหารค่ำมีเกกรีกโยเกิร์ตด้วย ที่เราช็อปกันนะ เชฟทอมทำอาหาร homemade เพื่อนๆจ๋าน่ากินไหม What do you call this menu recipe again, baby?
It is a minted lamb kofta.
Mediterranean or what?
Minted lamb
Minted lamb
kofta.
Kofta. อันนี้ใช้เป็น potato นะคะมันฝรั่งตัวนั้น
Saute potatoes with bacon.
น่ากินมากอ่ะ Looks.